สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 29 กันยายน 2568 นะคะ FC ค่ะวันจันทร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่าน วิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ก็ให้รอดูมัดรวมนะคะ ถ้าไม่ชอบมัดรวม ให้รอดูเลขเด่นประจำวัน ทุกคน ถ้าไม่ชอบเลขเด่นประจำวันให้ดูเลขไหลของเมื่อวานนะคะ ทุกคนคะ เรามาดูค่ะทุกคนวันที่ 28 เข้าหรือหลุดวันที่ 28 นะคะ ใจให้ 6 และ 5 มา 3 7 1 3 8 นะคะ ทุกคน 6 กับ 5 หลุดหมดเลยนะคะ เลขไหลนึกว่ามาอยู่ คิดว่าน่าจะมาอยู่นะคะ ทุกคนเจเอาใบ ของวันที่ 27 ทิ้งแล้วนะคะ น่าจะไหล 7 เนาะพี่น้อง คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 6116 มา 3 7 1 3 8 พี่น้องคะ รุดง่ายๆพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาเลข 1 นะคะ มาตัวเดียวกับห้าง VIP พี่น้องห้าง VIP กับมา 71 นะคะ ทุกคนถ้าใจจำบ่ผิดเนาะค่ะ เอาวันที่ 29 ถ้ามักกะค่อยดุนต่อเนาะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง สถิติบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือนะคะ ใจขอให้ FC มีสติในการรับชมและรับฟังนะคะสำหรับวันที่ 29 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่น 0 และ 9 ทุกคน เรามาดู คู่ความน่าจะเป็นนะคะ คู่นี้นะคะทุกคนใจจับตามสถิติตัวเลขวันก่อนนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน ไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีถ้าชอบตัวเด่นนะคะ ถ้าไม่ชอบเลข 0 กับ 9 นี้ทุกคนไปดูเลขไหลเมื่อวานนี้เลขไหลมี 3 มี 7 มี 1 มี 8 นะคะ แล้วแต่ความมักพี่น้องมาดูค่ะทุกคน 0 นะคะ 0 7 7 0 0 3 3 0 0 1 1 0 0 8 8 0 9 0 0 9 9 3 3 9 9 8 8 9 9 7 7 9 นะคะสีขาคู่ตัวเด่นก็คือ 9009 เนาะค่ะพี่น้อง คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบ 1 คู่นะพี่น้องใจมัก9779 พี่น้องมักค่อยตามเด้อค่ะบ่มักบ่ชอบผ่านเด้อ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 2 กับ 7 เบิ้ลประจำวัน 22 และ 77 นะคะ เลข 2 กับเลข 7 FC สามารถใช้ได้ทุกๆวันจันทร์ถ้า FC ชอบนะคะ หลักการสังเกตแนวทางก็คือถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นนะคะ ทุกคนหรือไม่ชอบเลขเด่นประจำวัน ให้ทุกคนย้อนไปดูเลขวันก่อนนะคะ ตัวเลขในหลายพี่น้องมักตัวใดได้3 4ตัว5ตัวนี้นะคะ ค่อยตามก็ได้พี่น้องสถิติกะ ดูได้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวันเนาะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 29 กันยายน 2568 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขโชคมันๆสุขหูสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ